สวยเอี่ยมมากเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 64 ค่ะพี่ขาอันนี้เลยนะคะ เก็บสีงานกระบะมาให้แล้วนะคะ ทั้งคันเลยค่ะบอกเลยว่าสวยมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น 6 ล้อคอกนะคะ ISUZU FRR นะคะ 210 แรงม้านะคะ ปี 64 จ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเอี่ยมอ่องมากๆเลยนะคะ นี่เลยนี่นะคะ เก็บสีงานมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น 6 ล้อคอกนั่นเองนะคะ สามารถเอาไปวิ่งงานเกษตรได้เลยนะคะคันนี้นะคะ ขนหมูขนควายขนวัวได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสวยไหมคะ นี่เก็บสีงานล้อกระทะมาให้แล้วด้วยนะคะ นี่เลยจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไปเดี๋ยวหนูให้ดูข้างบนกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ภายในตัวกระบะนะคะ แล้วก็เก็บงานมาให้นะคะ สวยทุกจุดจริง ๆสำหรับคันนี้นะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ นี่เลยไฟ LED สวยมากพี่ขานี่เลยนะคะ ความยาวของตัวกระบะนะคะ อยู่ที่ 5.6 นะคะ และความกว้างนะคะอยู่ที่ 2.35 ค่ะ และความสูงนะคะอยู่ที่ 2.35 เช่นกันค่ะ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยจริง ๆนะคะ และยังแต่งท่อมาให้ด้วยนะบุ้มๆแบบนี้เลยจ้า บอกเลยว่าราคาคุ้มกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าสุดพิเศษของหนูนะคะ ราคาเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ และถ้ามาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง KUM นะคะ